สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในแมตช์สุดท้ายในการแข่งขัน ซี.วีลีก ของหนุ่มนักตบไทยของเราที่เจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซียนะคะ ปรากฏว่าในแมตช์สุดท้ายในสนามแรกนะคะ เราแพ้อินโดนีเซียไป 1-3 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 21-25 25-17 25-23 และ 27-25 ค่ะ ส่งผลทำให้เจ้าภาพนะคะ ทีมอินโดนีเซียเนี่ยขึ้นมาเป็นที่ 1 นะคะในการแข่งขันสัปดาห์แรกของรายการ ซี.วีลีก 2023 ค่ะ และไทยเรานะคะก็เป็นอันดับที่ 2 ค่ะ ในรายการแข่งขัน ซี.วีลีก สัปดาห์แรก ก่อนที่สัปดาห์ที่ 2 นะคะ เราจะไปกันที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสัปดาห์ที่ 2 เนี่ยชุดใหญ่ของเราเนี่ยไม่ได้ไปแข่งนะคะ เพราะว่าชุดใหญ่ของเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปแข่งขันรายการ Challenger Cup นะคะ ซึ่งรายการนี้นะคะจะหาที่ 1 เพื่อไปเล่น VNL 2024 ค่ะ ก็เลยทำให้สนามที่ 2 ที่ฟิลิปปินส์นะคะ เราต้องส่งชุด U21 ไปแข่งในรายการ ซี.วีลีก ในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้นะคะ สุดมันมากๆเลยนะคะ เซตแรกเนี่ยเหมือนว่าโมเมนตัมจะมาทางทีมไทยแล้วนะคะ เพราะว่าทีมไทยสามารถเอาชนะอินโดไปได้ 25-17 เลย ถือว่าขาดลอยเลยนะคะ เพราะเซตแรกเนี่ยทีมไทยของเราเนี่ยเสิร์ฟดีนะคะ แล้วก็มีการรับบอลตบที่ดีมากๆเลย แต่พอเซตที่ 2 นะคะ อินโดนีเซียแก้เกมมาได้ค่ะ อินโดนีเซียมีการเสิร์ฟที่หนักหน่วงมากขึ้น และอินโดนีเซียเนี่ยก็รับตบของเราได้มากขึ้น และที่สำคัญเกมบล็อกของอินโดนีเซียเนี่ยในเซตที่2เนี่ยมีมากจริงๆนะคะ บวกกับเซตที่2เนี่ยเราเสียเองบ่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟหรือว่าลูกตบนะคะ และเราก็ไม่สามารถบล็อกลูกตบของอินโดนีเซียได้เลยค่ะในเซตที่ 2 ก็เลยทำให้อินโดนีเซียชนะเราไปค่ะ และต่อมาในเซตที่ 3 นะคะ ก็ยังคงเป็นอินโดนีเซียนะคะที่ทำคะแนนเอาชนะเราไปได้ในช่วงท้ายเซตนะคะ ต้องบอกว่าเซตที่ 3 เนี่ยคู่คี่สูสีกันมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเซตที่ 3 เราก็ยังแก้ไขปัญหาเดิมไม่ได้ค่ะ คือการรับเสิร์ฟเรารับเสิร์ฟไม่เข้าจุดนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเซตที่ 3 เนี่ยเราก็บล็อกไม่ได้เลยนะคะ บล็อกอินโดนีเซียไม่ได้เลยนะคะ บวกกับว่าเราเนี่ยทำเสียเองด้วยนะคะ ในเซตที่ 3 เนี่ยก็เลยทำให้เราแพ้ไปอีกค่ะ แต่แพ้แบบสูสีนะคะ ไม่ได้แพ้แบบแต้มขาดลอยนะคะ พอมาเซตที่ 4 ค่ะ ก็กลับลงไปสนามกันใหม่ค่ะ กลับไปสู้กันใหม่ ในช่วงต้นเซตเนี่ยอินโดนีเซียก็นำเรามาตลอดเลยนะคะ แต่ในช่วงกลางเซตแล้วก็ท้ายเซตเนี่ยเราสามารถตามมาตีเสมอได้ และสุดท้ายนะคะก็เกือบจะได้เซตที่ 4 แล้วด้วยค่ะ แต่จังหวะก็ยังไม่เข้าข้างเราอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเราก็ดันไปเสิร์ฟเสียเองค่ะ แล้วก็มีหลายจังหวะเลยนะคะสำหรับเซตที่ 4 ที่เราเสียเอง อย่างเช่นการโดนตาข่ายหรือว่าโดนเนสนะคะ หรือว่าการเสิร์ฟเสียเอง หรือแม้แต่กระทั่งการรับเสิร์ฟที่ไม่เข้าจุดค่ะ ก็เลยทำให้เซตที่ 4 นะคะมีการ deuce กันไปค่ะ แต่สุดท้ายนะคะอินโดนีเซียก็เป็นฝ่ายช่วงชิงจังหวะนะคะ แล้วก็เอาชนะไปได้ อาจจะเป็นเพราะอินโดนีเซียเนี่ยเขามีกำลังใจมีแรงฮึดนะคะ เพราะว่าเขาแข่งในบ้านตัวเองด้วย แล้วก็กองเชียร์เนี่ยมาเชียร์กันเยอะล้นสนามเลยนะคะ ก็ยิ่งทำให้นักกีฬาของเขาเนี่ยมีพลังฮึดในการที่จะสู้กับทีมไทยค่ะ เรียกได้ว่ากองเชียร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการเล่นกีฬาเนาะ เอาล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าทีมไทยของเราจะแพ้ไปในวันนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ได้เป็นตัวแทนของเอเชียไปแข่งขันในรายการ Challenger Cup ซึ่งในรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สำคัญกว่ามากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครชนะจะได้ไปเล่น VNL 2024 ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง กับฟอร์มการเล่นของหนุ่มไทยของเราในวันนี้นะคะ เป็นฟอร์มที่ดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย หรืออยากให้ปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนิดนึงนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ